สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามาที่พัทยาค่ะ ตอนนี้ด้านหน้าเราที่เห็นคือถนนสุขุมวิทนะคะ มองไปทางด้านขวามือมุ่งหน้าไปทางอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ถ้ามองมาทางด้านซ้ายมือมุ่งหน้าไปที่เมืองพัทยานะคะ แต่ตอนนี้คุณรตีจะพามาที่ร้านนี้ค่ะ The Chocolate Factory นะคะ ซึ่งสาขาเนี้ยเขาตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทหรือเราเรียกว่า The Chocolate Factory สาขาถนนสุขุมวิทเดี๋ยวเป็นยังไงบ้างเราเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ ร้านนี้เขาเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เปิดทุกวันค่ะ เดินมาก็จะเป็นประตูเปิดอัตโนมัตินะคะ ก็จะเห็นป้ายที่เขาโฆษณา Chocolate Workshop Chocolate Factory นะคะ เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็ด้านนี้เขาจะตั้งโชว์อะไรต่างๆเนี่ยคงเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ในการทำช็อกโกแลตทำผงโกโก้อะไรประมาณนี้นะคะ จัดแสดงนิทรรศการอยู่ฝั่งนี้ค่ะ The Chocolate Factory นะคะ พอเดินขึ้นมา ก็จะเห็น ตรงเนี้ย เขาเป็นที่ตั้งเมนูมีทั้งเมนูอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะ มีทั้งอาหารไทยอาหาร ยุโรปอาหารนานาชาติเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ มองไปด้านโน้นทางฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เขาขายขนมขายช็อกโกแลตขายเค้กนะคะ มีของฝากของที่ระลึกกันด้วย ก็จะตั้งพวกเราใครจะซื้อกลับบ้านซื้อเป็นของฝากก็ ซื้อได้ตรงนี้เลยนะคะ บอกราคาติดด้วยบอกว่าชื่ออะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เขาบอกว่าเป็น best seller ด้วยขายดิบขายดีนะคะ ฝั่งด้านโน้นเหมือนกัน นี่เห็นไหมคะ อันเนี้ยประเภทว่าใครอยากซื้อกลับบ้านก็มาแวะซื้อได้เลยนะคะ มีขนมต่างๆหลากหลายชนิดให้เลือกสรรค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้ เห็นไหมคะอู้เยอะเลยเยอะเลยนะคะ เยอะมาก เขาก็จะตั้งโชว์ไว้ประมาณนี้นะคะให้พวกเราได้ช้อปปิ้งได้จับจ่ายใช้สอยกันได้ซื้อกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านฝากเพื่อนฝูงญาติพี่น้องกัน นะคะโอ้มีเยอะค่ะพวกขนมพวกขนมหวานของหวานของขบเคี้ยวต่างๆนะคะ อุ้ยกระเป๋าก็มี The Chocolate Factory ถ้าไซส์นี้นะคะไซส์ M ค่ะ ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอุ้ยน่ารักค่ะ นะคะ ดูด้านนี้ อันนี้ก็เป็นขนมของแห้ง คุกกี้อะไรประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้น้ำผึ้งค่ะ นี่นะคะอู้เยอะเลย เขาก็บอก เลมอนน้ำผึ้งเข้มข้นอย่างเนี้ย นะคะ ดูด้านโน้น ก็เป็นขนมเหมือนกันนี่นะคะใครจะซื้อมาช้อปปิ้งก็หิ้วตะกร้านี่แหละค่ะอยากได้อะไรแล้วก็หยิบลงตะกร้าเลยนะคะ เนี่ย เลือกเอานะคะโอ้ยมีหลากหลายค่ะ เดินช้อปปิ้งซื้อขนมหวานของหวานของขบเคี้ยวต่างๆ ในห้องแอร์เย็นๆเพลิดเพลินเจริญใจนะคะหลังจากนั้นก็มาที่แคชเชียร์ที่จุดชำระเงินตรงนี้นะคะหรือถ้าใครอยากซื้อช็อกโกแลตกลับบ้านหรือสั่งรับประทานในที่ร้านนี่นะคะเขาก็มีให้เลือกค่ะโอ้ยหลายรสชาติเหลือเกิน นี่นะคะเขาก็จะมี ว่าเป็นที่นิยมอะไรประมาณนี้นะคะเขาจะขึ้นดาวให้ด้วยเห็นไหมคะว่ารสชาติไหนเป็นยังไง คนนิยมอะไรบ้างอันดับหนึ่ง สอง สามก็จะไล่กันไปนะคะมีติดดาวด้วยสังเกตนะคะเดี๋ยวเราถามพนักงานดูว่าดาวเนี่ยเขาหมายความว่ายังไงนะคะในแต่ละเมนูที่เขาขึ้นข้างบนแล้วก็จะมีดาวสีชมพูแปะติดไว้ด้วยนะคะ โอ้ช็อกโกแลตเยอะเหลือเกิน ราคาช็อกโกแลตต่อหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งชิ้นเล็กๆเนี่ยราคาอยู่ชิ้นละ สามสิบห้าหรือสี่สิบห้าบาทประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ต่างๆ พวก ที่กระบอกหรือกระป๋อง หรือว่าถ้วยกาแฟอะไรประมาณเนี้ยโอ้อันนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มค่ะ มีโปรโมชั่นด้วยวันนี้นะคะ ก็จะมีรายการต่างๆฝั่งนี้ก็เป็นเค้กนะคะ เค้ก นี่ค่ะเยอะแยะหลากหลายให้เลือกนะคะ หนูจ๋าพี่เห็นติดดาวอย่างสีชมพูนี่หมายความว่าไงคะที่เมนูที่มีดาวแปะอะค่ะ อ๋อค่ะเนี่ยเมื่อสักครู่ถามน้องพนักงานที่นี่แล้วนะคะเขาบอกว่าเมนูที่ติดดาวนี่ค่ะ อยู่บนบอร์ดนะนะคะ เมนูที่ติดดาวหรือช็อกโกแลต รสชาติต่างๆที่เขาติดดาวไว้นี่นะคะหมายถึงเมนูที่ขายดีที่เป็นที่นิยมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะวันนี้คุณรตีจะดื่มอะไรแล้วก็รับประทานอะไรบ้างที่ The Chocolate Factory นะคะก็จะขายกระเป๋าค่ะแล้วก็เหมือนเป็นฮอร์โมนเป็นอะไรต่างๆสำหรับต้นไม้อะไรประมาณเนี้ยดูเขาจัดสวยค่ะ สวยนะคะ โอโถงโล่งสบายวันนี้เรามาวันธรรมดาคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ ดูเขาจัด บรรยากาศ ฝั่งโน้นนะคะ แต่เขาจะมีทั้งเป็นร้านอาหารแล้วก็ฝั่งร้านกาแฟด้วยนะคะอยู่รวมกันนี่แหละค่ะเราสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มสั่งชากาแฟเค้กช็อกโกแลตอะไรต่างๆเรานั่งตรงไหนก็ได้ของร้านนี้นะคะ ก็นั่งเลยเลือกนั่งตามสบายและอยากสั่งอะไรก็จะมีพนักงานมาบริการพวกเราเองนะคะ นี่ค่ะ ดูด้านโน้นเขาก็จัดสวยนะคะ เลือกนั่งเลยวันนี้ร้านนี้โล่งเป็นของเราส่วนตัวส่วนตัวค่ะ The Chocolate Factory สาขาถนนสุขุมวิทค่ะ พัทยานะคะ